ถ้าคุณไม่ทำ3สิ่งนี้คุณจะขายของไม่ได้ หลายคนออกมาไลฟ์ออกมาทำคลิป แต่ก็ยังขายของไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้ทำ3สิ่งนี้ ทุกครั้งที่คุณออกมาทำคลิป หรือคุณออกมาไลฟ์เพื่อจะขายของหรือเพื่อจะให้ขายสินค้าได้ คุณต้องทำให้ลูกค้าของคุณรู้สึกถึงความเสี่ยง ถ้าวันนี้เขาไม่รู้สึกถึงความเสี่ยงเลยว่าทำไมเขาต้องซื้อ ถ้าเขาไม่ซื้อเขาจะมีผลกระทบอะไรกับชีวิตของเขา เขาก็จะไม่ยอมควักเงินจ่ายให้คุณ 2 คือต้องทำให้เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดของการที่จะได้รับ ถ้าเขาไม่ได้ใช้บริการคุณหรือไม่มีสินค้าคุณ มันจะทำให้เขาเกิดความเจ็บปวดในชีวิตเขาในครอบครัวเขาหรือต่อร่างกายของเขา 3 คุณต้องสร้างความเร่งด่วน เพราะวันนี้ถ้าคุณมีความเสี่ยงความเจ็บปวด แต่คุณไม่สร้างความเร่งด่วน มันจะทำให้เขาไม่ซื้อสินค้าคุณ เพราะเขารู้ว่ามันเจ็บปวดนะ มันเสี่ยงนะ แต่มันไม่มีความเร่งด่วนซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ มันจะทำให้เขาไม่ยอมควักเงินจ่ายให้กับคุณดังนั้น คุณต้องมีทั้งความรู้สึกเสี่ยง สร้างความเจ็บปวด และก็ความเร่งด่วน ให้เขาตัดสินใจควักเงินซื้อของคุณ แล้วจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ขายได้ ดังนั้นทุกครั้งที่คุณออกมาทำคลิป หรือออกมาไลฟ์คุณต้องสร้างสามสิ่งนี้ให้กับลูกค้ากระตุ้นอารมณ์ลูกค้าในการที่จะตัดสินใจเมื่อคุณทำ3สิ่งนี้ครบมันจะทำให้ลูกค้ายอมจ่ายเงินให้กับคุณ และทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ขายของได้และขายของดี และลูกค้ายินดีที่จะจ่ายเงินให้กับคุณ